ครับสวัสดีครับผมสมชายลื่นเรนูนะครับเป็นเกษตรกรที่ทำฟาร์มแพะอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรครับ จังหวัดกำแพงเพชรก็มีอยู่หลายฟาร์มครับที่เขาเลี้ยงแพะกันแต่ฟาร์มของเรานี่เป็นแพะที่นำเข้าจากออสเตรเลีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับทั้งแม่พันธุ์และพ่อพันธุ์นำเข้ามาเลี้ยงบ้านเขากับบ้านเราก็อากาศมันจะใกล้ๆเคียงกันนะครับไม่ไม่มีปัญหาตอนที่ผมนำเข้ามาก็ไม่มีปัญหาอะไรดีครับก็เลี้ยงได้จะมีก็ปรับอาหารนิดหน่อยเพราะอาหารบ้านเขาจะบ้านเราจะไม่เหมือนกันก็จะนำเอาเอาอาหารแบบบ้านๆเราอย่างข้าวโพดหญ้าอะไรมาให้เขากินก็ปรับอาหารไปครับ คนที่จะเริ่มเลี้ยงแพะนี่ก็ต้องเตรียมโรงเรือนก่อนโรงเรือนของผมนี่ก็จะเป็นยกสูงขึ้นมาเพื่อที่ให้อากาศถ่ายเทได้แล้วก็มุ้งเพราะที่ไทรงามมันยุงเยอะครับก็เลยต้องมีมุ้งกันไว้ให้เขาอีกชั้นหนึ่งจะใช้ทรายกันตีนมุ้งไม่ให้มันกระพือจะได้กันยุงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรือนของผมเก้าคูณสิบแปดเมตรกระจุได้เกือบห้าสิบตัวครับข้างบน อย่างโรงเรือนของผมนี่ก็จะแบ่งเป็นซอยๆไว้เลยนะครับก็คือว่าไว้เฉพาะแม่พันธุ์ที่กำลังจะคลอดลูกก็จะแบ่งเป็นซอยเป็นซอยไว้เลยพ่อพันธุ์ก็จะอยู่ต่างหากเป็นช่องละตัวตัวไปเลยครับแต่ตอนนี้มันก็ยังวุ่นวายหน่อยเพราะลูกแพะมันเกิดมาหลายตัวครับมันเกิดมาเป็นสิบแม่เลยอาหารก็จะของผมนี่จะให้เป็นกินข้าวโพดหมักครับข้าวโพดหมักกับผิวถั่วผสมกันแล้วก็จะมีอาหารข้นบ้างตอนเย็นจะให้อาหารข้นบ้างตัวละนิดๆเพื่อที่จะมันเป็นกระตุ้น ระบบในการย่อยอาหารของเขาครับ
ทิศนาแย้มฤทธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าครูติ๋มเป็นผู้ดูแลฟาร์มเนี้ยค่ะดีๆฟาร์มตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คือตื่นมาเสร็จก็ทำความสะอาดเล้าแต่ละเล้าเพราะว่าของเราเนี่ยจัดแยกเป็นเล้าเป็นเล้าเป็นเล้าเป็นช่องช่องเพราะว่ามันมีแต่แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เช้ามาทำความสะอาดเสร็จก็ถ่ายน้ำถ่ายน้ำเสร็จก็จะมีแม่คอยช่วยข้างล่าง คือกวาดขี้แพะไปตาก เราก็ให้อาหารการให้อาหารนี่เราต้องทำความสะอาดรางให้เอี่ยมก่อนนะคะ อาหารที่เราผสมก็มีข้าวโพดแอ้สับนะคะแอ้บดผสมกับผิวถั่วแค่นั้นเอง เราก็เอาอาหารให้แพะได้ แต่ความสะอาดเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ การเลี้ยงแพะเพราะแพะเขาเป็นสัตว์สะอาด อาหารที่ตกพื้นแล้วเขาจะไม่ทานแล้วนะคะเขาจะไม่กินแล้วแพะเนี่ยคะเขาจะกินอาหารที่อยู่บนรางเท่านั้น เกษตรกรคะไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องมีเวลากับการเลี้ยงมัน ถ้าวันไหนเราไม่มีเวลาเราก็ขังไว้บนเล้าแต่ถ้าวันไหนเรามีเวลาเราก็ปล่อยเขาไป เรามีแปลงหญ้ามีอะไรให้เขาลง เพราะว่านี่ก็เป็นครูเหมือนกันต้องไปโรงเรียนก่อนแปดโมงเช้ากับสี่โมงกว่า เพราะตัวเองตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีสี่ครึ่งตีสี่ทำกับข้าวทำอะไรเสร็จก็มากวาดเล้าแล้วก็ให้อาหารแพะให้อาหารแพะก็จะมีผู้ช่วย แฟนเป็นคนช่วยนะคะ ในการให้อาหารเพราะว่าถึงเวลาให้อาหารจะเป็นตอนเช้าแล้วตัวเองต้องรีบไปโรงเรียน ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่รับหน้าที่เลยค่ะ
ปัญหาที่ควรระวังก็คือโรคพยาธินะครับพยาธิทั้งหลายครับเพราะแพะมันติดพยาธิง่ายส่วนมากก็จะเป็นพยาธิทางเดินหายใจพยาธิใบไม้อะไรพวกนี้พยาธิตับต้องคอยใส่ใจดูแลอย่างเช่นเวลาที่เราเห็นแพะที่เราอาการของเราไม่ดีบางทีแบบไม่กินอาหารหรืออะไรเนี่ยต้องดูแล้วครับว่ามันอาจจะเป็นอะไรหรือเปล่าตัวร้อนไหมไข้ไหมต้องคอยดูครับเราต้องละเอียดกับมันนะครับเพราะแพะนี่ถ้าเราละเอียดกับมันใส่ใจกับมันมันจะตอบแทนให้เราดี
การดูแลของเราเนี่ยทุกเดือนเราจะถ่ายพยาธิเดือนละหนึ่งครั้ง ทุกเดือนเลยจะมีพยาธิธรรมดานะคะไอโวแมกแล้วก็อะเบนเทลกรอกนะคะ แล้วอีกหกเดือนเราก็จะกรอกพยาธิใบไม้ แพะเราก็จะสมบูรณ์นะคะ พอตอนช่วงสักบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเราก็จะปล่อยแพะกินหญ้าเล็มๆแถวๆนี้นะคะ พอเย็นมาก็เอาเขาเข้าเล้าเข้าเล้าก็ให้อาหารอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เสร็จ
ผมจะปล่อยเขาตอนตอนช่วงเย็นอย่างเดียวปล่อยไปหนึ่งที่ให้มันไปออกกำลังให้ไปได้ไปวิ่งกันนะครับเพื่อจะสร้างกล้ามเนื้อเขาแล้วก็ได้กินหญ้าตามธรรมชาติบ้างกินไปเรื่อยกินปล่อยให้เขาได้วิ่งได้ออกกำลังเพราะแพะมันจะได้ไม่เครียดพอเขาขึ้นมาเราก็จะให้อาหารอีกแล้วแพะมันจะมีสุขภาพดีครับมันจะมันจะอ้วนแข็งแรงเพราะพันธุ์นี่นะเราจะดูว่าลำตัวเขาจะยาวหน้าอกเขาจะใหญ่ขาใหญ่แล้วก็ตัวลำตัวเขาจะยาวครับสีเขาจะเต็มอย่างเงี้ยครับผมว่าส่วนมากก็จะไปเป็นพ่อพันธุ์ดูหน้าอกลำคอใหญ่หน้าอกกว้าง ขาใหญ่ สีเต็มก็โอเคแล้วครับตัวหนึ่งสามารถใช้คุมฝูงได้ประมาณสามสิบตัวได้สามสิบแม่นี่ก็คือว่าตัวผู้หนึ่งตัวอยู่แล้วครับแต่ฟาร์มเราจะมีตัวพ่อพันธุ์ของเรามีอยู่สามพันสามตัวจะสลับกันแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเราจะทำแม่พ่อพันธุ์รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวนี้พอเรานำเข้าพ่อพันธุ์มาสามตัวเลยก็นี่ก็คือแม่พันธุ์ของเรานะครับที่ว่าเราผสมแล้วผสมได้ สามสี่ เดือนแล้วครับก็เตรียมตัวที่จะทำคลอดแต่เราก็ไม่เอาลงนะครับจะไว้บนคอกแล้วนมลงแล้วนะครับ ก็ได้ครับใกล้ๆคลอดแล้วตัวนี้ใกล้ๆคลอดแล้วนี่คือแม่พันธุ์จะแบ่งนี้แต่ส่วนข้างบนนั่นจะเป็นแม่ที่คลอดแล้ว
พอถึงเวลาแพะเนี่ยเวลาเราจะให้ทับกันเราจะมีตัวผู้คือตัวผู้มาจากออสเตรเลียเลยนะคะสามตัวและตัวเมียมีสิบ สิบกว่าตัวนะคะเวลาจะให้เขาผสมพันธุ์กันเราก็จะจับตัวเมียใส่ตัวผู้เราต้องการให้พ่อพันธุ์อันไหนเราก็เอาตัวเมียตัวนั้นไปพอรู้ว่าเขาติดสัดการติดสัดของมันก็คือเวลาตัวผู้เขามาดมหางเขาจะแกว่งกระดิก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 อย่างนี้เราก็จับใส่เลยค่ะจับใส่ประมาณเรารอเวลาห้าเดือนเดี๋ยวเขาก็คลอดออกมาอย่างเล้าแรกเนี่ยแฝดสี่นะคะทำคลอดเองแฝดสี่ตัวเมียสามตัวผู้หนึ่งช่วงปีใหม่เนี่ยสองวันเนี่ยคลอดทั้งหมดสิบแม่แต่ละแม่ก็ให้ลูกไม่เท่ากันบางแม่ก็ให้ตัวเดียวบางแม่ก็ให้ผู้ตัวเมียตัวมันจะมีแม่สวยๆอย่างลูกสวยๆก็จะมีเล้าคอกนี้นะคะน้ำหนักออกมาห้ากิโลเลยค่ะสองตัวนี้ อันนี้ลูกแพะเราเกิดได้วันเดียวค่ะเกิดเมื่อวานเวลาทำคลอดถ้าเขาเคยท้องมาก่อนเราก็คอยคอยช่วยพยุงออกเท่านั้นหมายถึงว่าเวลาหัวโผล่เท้าโผล่หรืออะไรโผล่เราก็ช่วยเขาพยุงออกมาดึงออกมานะคะแต่ถ้าเป็นแพะสาวเขาจะคลอดยากมากเราต้องช่วยกันนะคะเราต้องไม่ให้ห่างสายตาเลยไม่ให้คลาดสายตาถ้าคลาดสายตาเมื่อไหร่คิดว่าออกไม่ได้เมื่อนั้นนะคะน่ารักนะคะลูกแพะลองดูนะคะนี่เกิดได้เมื่อวานนี้เองค่ะสองตัวนะคะ มีสองตัวน่ารักพอกันเลยค่ะ
แพะบนฟาร์มก็ยังมีคลอดอยู่เมื่อเช้านี้ครับเราก็จะทำคลอดเองอะไรเองคือทำหมดทุกอย่างมันก็ไม่ยากครับเพราะมันเลี้ยงง่ายแพะมันเลี้ยงง่ายครับรายได้จากการเลี้ยงแพะก็คือว่าหนึ่งขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สองขายลูกมันครับลูกมันที่มันเกิดจากท้องหลุดออกมาจากแม่เนี่ยได้เงินแล้วขี้แพะเราก็ขายได้ครับขี้แพะนี่ก็จะมีเกษตรกรก็จะเอาไปใส่ต้นไม้ผลไม้อะไรในสวนไร่นาเขาก็ขายได้ทุกอย่างแพะนี่ขายได้ทุกอย่างครับจากการเลี้ยงแพะนะครับขี้มันขี้ของมันเราก็ยังขายได้อยู่นะครับมันขายได้เรื่อยอย่างแม่เขาขายเขาขายได้ทุกเดือนเอาไปใส่พวกผลไม้พวกในนาบางคนก็ใส่พวกต้นข้าวโพดต้นอะไรก็จะซื้อไปเยอะๆแล้วก็จะไปไถใส่ในนาเลยส่วนมากก็จะไปใส่พวกผลไม้พวก มะยงชิดทุเรียนอะไรพวกนี้ มะนาว
อยากให้เกษตรกรทุกคนนะคะลองเลี้ยงดูเขาเลี้ยงไม่ยากแล้วเขาเป็นสัตว์ที่น่ารักเป็นสัตว์ที่สะอาดมากการขายก็ไม่ยากนะคะถ้าตัวเล็กเราก็ขายชั่งโลตัวใหญ่เราก็ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้ฟาร์มเรานะมีตั้งแต่แรกเกิดจนถึงขวบเลยค่ะแล้วฟาร์มเรานะคะมีพันธุ์แพะจำหน่ายนะเป็นพันธุ์แพะออสเตรเลียแท้ใส่กล่องมาจากออสเตรเลียเลยค่ะของเรามีตัวผู้ที่มาจากนำเข้ามามามีสามตัวตัวเมียตอนนี้เหลือสิบหกตัวก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ที่เราอธิบายมานี้นะคะคลอดออกเกือบหมดทุกตัวแล้วค่ะตอนนี้เป็นท้องที่สามแล้วลูกแพะเราก็จำหน่ายเรื่อยๆเราราคาไม่แพงนะคะตอนนี้เราราคาถูกมากถูกถึงถูกมากถ้าใครสนใจติดต่อได้นะคะสอบถามได้ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลทางฟาร์มเรายินดีค่ะยินดีให้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกพันธุ์เนี่ยฟาร์มเราก็มีจัดจำหน่ายราคาย่อมเยาให้เกษตรกรครับเอาไปต่อยอดได้มีตั้งแต่อายุและเกิดก็มีครับเพราะมันเกิดไว้เป็นหลายสิบแม่ครับข้างบนเริ่มเกิดแล้วก็หย่านมแพะอายุเจ็ดเดือนแปดเดือนมีมีให้บริการนะครับพร้อมที่จะจำหน่ายให้เกษตรกรที่ว่าท่านท่านใดสนใจเนี่ยเราพร้อมจะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากลูกเกิดของเราเนี่ยต่อยอดได้ได้ที่ฟาร์มผมขายประมาณสี่เดือนให้หย่านมแล้วครับคืออยากจะให้แพะมันโตเต็มที่ก่อนคือไม่ได้เน้นว่าต้องเอาปริมาณเยอะผมจะเอาปริมาณที่แบบว่าแบบพอพอดีครับพอดีหนึ่งกำลังผมเลี้ยงด้วยและอีกอย่างหนึ่งแพะที่มันมันปริมาณมากนี่มันจะเลี้ยงไม่ค่อยโตก็เลยเอาแบบว่าน้อยๆได้น้อยๆแต่เราก็จะเน้นคุณภาพครับและไม่ต้องกลัวว่าเกษตรกรที่ว่าเอาแพะเราไปแล้วจะขายไม่ได้การตลาดนี้จะขายไม่ได้ทางฟาร์มเรายินดีรับซื้อคืนครับแต่ต้องเป็นแพะที่นำจากออกออกไปจากฟาร์มเราเกษตรกรก็ท่านใดสนใจเชิญครับดีดีฟาร์มวิลเลจเนี่ยยินดีต้อนรับประชาชนคนที่จะเกษตรกรเข้ามาจะมาดูแพะจะมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแพะการเลี้ยงเนี่ยฟาร์มเรายินดีให้คำปรึกษาท่านใดสนใจเชิญครับจากดีดีฟาร์มครับสวัสดีครับ